ก็หนึ่งเลยคือจุดประสงค์ของการใช้งานเนี่ยต่างเลยนะคะ คนไทยเนี่ยเราจะเรียนการอ่านเขียนเพื่อทั้งการอ่านและการเขียนใช่ไหมคะ แต่ว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาเรียนส่วนใหญ่จุดประสงค์คืออ่าน เขาไม่ค่อยเขียน เพราะเขาไม่ได้จำเป็นต้องเขียน ถ้าเขาเขียนต้องการเขียนติดต่อคนไทยส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขาจะอ่านอะไรบ้าง อ่านหนังสือพิมพ์ หรือบางทีก็อ่านโน้ต อ่านจดหมายสั้นๆ หรือว่าอ่าน ข้อความจากอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ไม่ได้เขียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนต่างชาติไม่ได้ทำที่เด็กไทยทำก็คือเราไม่ได้ฝึกคัดลายมือ นะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีโอกาส ที่จะเขียนนะคะ แต่ว่าเราจะสอนวิธีเขียนที่ถูกต้อง เช่น ขอไข่มันต้องมีหัวเข้าไปหน่อยนะ หรือว่าความยาวของหางพอปลา เส้นตรงกลางของ for fun เนี่ยเราก็ต้องสอน แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะ เขียน แต่สิ่งที่ยากสำหรับเขาเป็นเรื่องที่คนไทยอาจจะนึกไม่ถึงก็คือ เราต้องฝึกให้เขาอ่านฟอนต์หลาย ๆ แบบ ปัจจุบันเนี่ยภาษาไทยส่วนใหญ่เราไม่ได้เขียนแล้วใช่ไหมคะ เราอ่านจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือไม่ก็มีการปริ้นจากคอมพิวเตอร์ มันก็จะมีฟอนต์สารพัดนะคะ โดยเฉพาะโฆษณาในหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีฟอนต์น่ารักน่ารักเยอะสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยมันเป็นฝันร้ายคือมันอ่านยาก สำหรับเรามันน่ารักมากนะคะ ฟอนต์บางอย่างทำเหมือนกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ แต่สำหรับคนต่างชาติคือมันอ่านยาก นะคะ ก็เราจะต้องฝึกนักเรียนให้อ่านฟอนต์ได้หลาย ๆ แบบนะคะเวลาเขาไปเจอเอกสารในที่ต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารหรือจดหมายหรือประกาศหรือว่า เป็นอักษรวิ่งในโทรทัศน์เนี่ยมันก็ใช้ฟอนต์ไม่เหมือนกันนะคะ จริงๆคือยากค่ะ เพราะว่าภาษาอื่นเนี่ยการอ่านเนี่ยมันแต่ละคำเนี่ยมันก็อาจจะมีเว้นวรรคใช่ไหมครับภาษาอังกฤษมันก็ทุกคำก็จะเว้นวรรคอย่างเช่นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแต่ละตัวมันเป็นเสียงหนึ่งพยางค์มันก็จบในตัวมัน แต่ภาษาไทยมันมีทั้งสระหน้าสระหลังตัวสะกดสระบนสระล่างพยัญชนะต้นพยัญชนะควบกล้ำวรรณยุกต์ มันมีกฎไหมมันมีกฎค่ะ ว่าเราสังเกตได้ยังไงว่าคำเริ่มที่ไหนจบที่ไหนมันมีกฎพอสมควร อาจจะไม่100%แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในทุกกรณี ไม่อย่างนั้นเราจะมีพวกที่เราเองก็ยังมีปัญหา เช่น ตากลมตากลมเนี่ยมันก็มีปัญหากับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหากับเขาเหมือนกันสำหรับนักเรียนที่มีระดับชั่วโมงบินยังไม่สูงเนี่ยครูจะช่วยเวลาที่เราเอา บทความหรือการอ่านสั้นๆให้เขาอ่านเนี่ยครูต้องช่วยโดยการ เว้นวรรคให้เขาพิมพ์ใหม่เลย พิมพ์แล้วก็เว้นวรรคทุกหนึ่งคำแต่ถ้านักเรียนที่มีประสบการณ์แล้ว เราจะไม่ทำแบบนั้นเพราะถือว่ามันไม่ใช่ความจริง ในโลกแห่งความจริงภาษาไทยมันไม่ได้เขียนแบบนั้นใช่ไหมคะเราก็จะเอาเนื้อหาที่เป็นติดกันเป็นพืชเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าครูก็มีเมตตาก็คือว่าใช้ดินสอขีดแบ่ง แต่ละคำแต่ละคำให้เขา แต่ถ้าเกิดนักเรียนที่เก่งแล้ว เราจะไม่ทำแบบนั้น แต่ว่าก่อนอ่านเราใช้เขาเอาเนื้อหาเนี่ยไปเตรียมก่อน เพื่อเขาจะได้ไปแบ่งคำเองที่บ้านอะไรแบบนี้ แต่ถ้านักเรียนที่เป็นระดับขั้นสูงเนี่ยต้องทำได้เท่ากับเราก็คือเขาต้องแบ่งคำได้ทันที แต่ก็ไม่ใช่ง่ายคือยังไงก็ยากค่ะ นะคะนอกจากนั้นเนี่ย ลายมือคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ ยิ่งกว่าฟอนต์อีก นะคะ <laughs> คือเช่นยอยักษ์ไม่มีหัวแล้วเขาก็จะคิดว่ามันเป็นผอผึ้ง นะคะหรือไม้มลายไม้ม้วนสระโอเหมือนกันหมดกอไก่ไม่มีหัวไม่มีเข้าไปเลยนั่นก็ออกไหมคะกอไก่ที่มันเป็นเหมือนครึ่งวงกลม เขาก็ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็เป็นฝันร้ายของชาวต่างชาติเหมือนกันสำหรับลายมือคนไทยแต่โชคดีนักเรียนไม่ค่อยมีโอกาสได้อ่านลายมือ ส่วนใหญ่ก็จะอ่านจากตัวพิมพ์มากกว่านะคะ